ตามโครงการพัฒนาอาชีพและเสริมสร้างมาตรฐานสินค้าของปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เราเปิดทั้งหมดสี่ สี่สาขาวิชานะคะ แต่ขออนุญาตว่าการรับสมัครเราก็จะสงวนให้คนละหนึ่งสาขาวิชา ตอนนี้ก็จะมีสาขาวิชาการเพ้นเล็บกับต่อขนตา ที่ยังไม่เต็มนะคะ ถ้าหากว่าสนใจจะเรียนก็ยินดีรับนะคะ เออแต่บางคนเขาก็แต่งมาทำงานในชีวิตประจำวันเหมือนน้องๆของสำนักงานเทศบาลนครพิษณุโลกมีหลายๆคนเขาก็จะไปทำที่ร้านกันอะไรเงี้ยหรือบางคนก็อาจจะทำเอง ก็ก็สามารถเรียนได้นะนะคะเดี๋ยวนะคะรวมไปถึงการเพ้นเล็บด้วย บางคนชอบทำเล็บชอบอะไรเงี้ยเปลี่ยนบ่อยๆเราทำเองก็ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะ
ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอันเกิดจาก ผลกระทบของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด สิบเก้า ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนในสังคม หลายครอบครัว หาวิธีสร้างรายได้ ลดรายจ่ายในครัวเรือน เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของครอบครัว เทศบาลนครพิษณุโลกจึงกำหนดแนวทางการดำเนินงานในการสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชนและอาชีพเสริม รวมทั้ง จัดหาสถานที่สำหรับจำหน่ายสินค้าในชุมชน แก่หลักสูตรการทำผ้าบาติก หลักสูตรการจัดทำผ้าพิมพ์ลายธรรมชาติ Eco Printing
กำหนดนโยบายในการสร้างงานอาชีพให้กับประชาชนมีรายได้เป็นวิธีที่จะส่งเสริมให้ประชาชนได้เกิดกลุ่มอาชีพที่หลากหลายเกิดประโยชน์แก่ประชาชนอย่างทั่วถึงเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถของกลุ่มอาชีพต่างๆให้มีความเข้มแข็งและสามารถพึ่งพาตัวเองได้ให้ใครแล้วไม่รู้จะขายยังไง โจทย์ของการขายสินค้าปัจจุบันก็ต้องเป็นสินค้าที่ไม่เหมือนใครอ่ะ แต่มีคุณภาพก็ต้องมีคุณภาพอ่ะ เราจะขายอะไร เพราะฉะนั้นกลุ่มสตรีโดยกองสวัสดิการสังคมของเทศบาลนครพิษณุโลก เราก็คิดว่าการพัฒนาศักยภาพของสตรีเราเนี่ยนอกจากพัฒนาศักยภาพด้านสังคมด้านอย่างอื่นแล้วเรื่องเศรษฐกิจเราก็ต้องพัฒนาศักยภาพด้วยหลากหลายมากที่เราจะทำเพราะฉะนั้นเอง แต่อย่างหนึ่งที่เราอยากจะเรียนก็คือว่าวันนี้เป็นออกไปประกอบอาชีพจริง จะทำอย่างไรให้เขาซื้อของเรา โอ้หลากหลายมากกลุ่มสตรีของเขา มันไกลไม่งั้นยกจะพาไปดูงานไกลมากบานทำประมาณนั้นเลยนะคะ แต่ทีนี้ในการที่จะส่งเสริมอาชีพเนี่ย ถามว่าปัจจุบันนี้ พิษณุโลกเนี่ย ถ้าพูดถึงอาหารการกินมาชอบทำงาน ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง เมืองก็จะอยู่กันอย่างเงี้ย เหงาเหงาซึมซึม ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างไม่พัฒนา พัฒนาก็ต้องตอบโจทย์ว่าพัฒนายังไงอะ แล้วบอกว่าเดี๋ยวนี้ ในเมืองเนี่ยเหลือแต่คนแก่ขายของเย็นมาหกโมงก็ปิดร้านไปก็ไม่เอาแล้วลูกหลานที่จบมาก็หนีไป
ครับหลด
ละลายแล้ว เราก็จะใช้แม่พิมพ์ตัวนี้ จุ่มลงไปแล้วเทียนมันก็จะเคลือบอย่างสังเกตเห็นร่องรอย จากจะต่างจากเทียนไหว้พระ เพราะว่ามันจะมีความเหนียว ยึดเกาะผ้าได้ดี เขาก็จะกันกันซึมได้ดีมากกันสีซึมได้ดีถ้ามาระบาย ตามตามความชอบใจเลยว่าเราอยากได้เป็นสีอะไร วิธีใช้สีก็น่าจะใช้สีใกล้เคียงกัน ถ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดเอาสีคู่ตรง ก็จะใช้ดินสอค่ะ ล่างเบาๆไว้ก่อน สามารถวอกได้ จะต้องเป็นผ้าใยธรรมชาติ ถ้าบอกถ้าใครอยากทราบแหล่งซื้อที่ใช้แล้วมันประสบความสำเร็จเนาะ
ต่อวันนะคะ แต่ของ
ค่ะไม่ใช่ใช้ใช้แม่พิมพ์กระดาษจุ่มลงไป
พี่ดูนะ